คำว่าโสดาบันแปลว่าถึงกระแส ก็หมายถึงสภาวะจิต ที่ถึงกระแสของพระนิพพาน มีพระนิพพานนั้นเป็นจุดหมายปลายทาง เห็นแจ้งชัดต่อพระนิพพาน ว่าเป็นจุดหมายปลายทาง สภาวะจิตที่อยู่ในระดับ โสดาบัน ละสังโยชน์สามอย่าง ได้เด็ดขาด ก็คือสักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา ศีลปตปรามาส สภาวะจิตที่ ละสังโยชน์สามอย่างเบื้องต้นได้เด็ดขาด นั่นแหละเรียกว่าสภาวะแห่งความเป็น โสดาบัน แต่ก็ยังสังโยชน์อยู่อีกเจ็ดอย่าง ที่เกิดขึ้นมารบกวนได้ ก็คือกามราคะ ปฏิฆะ รูปราคะ อรูปราคะ มานะอุทธัจจะ แล้วก็อวิชชา ทีนี้ระดับจิตที่อยู่ใน โสดาบัน ในคัมภีร์ตำรานี่บอกว่า กลับมาเกิด อีกเจ็ดชาติ สภาวะจิตที่อยู่ในระดับโสดาบัน ยังกลับมาเกิดได้อีกเจ็ดครั้งอีกเจ็ดชาติ แต่ก็มีชาวพุทธ ส่วนมาก เข้าใจว่าการเกิด ในทางร่างกาย เกิดตายเกิดตายทางร่างกาย เจ็ดครั้งเจ็ดชาติ ความเชื่อในลักษณะอย่างนี้เรียกว่าสัสสตทิฏฐิ เป็นมิจฉาทิฏฐิชนิดหนึ่ง ซึ่งไม่ใช่คำสอนในทางพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าในสอนเรื่องความทุกข์กับความไม่เป็นทุกข์ พระพุทธองค์ตรัสรู้อริยสัจสี่ ฉะนั้นคำว่าเกิด ในทางพุทธศาสนาก็คือเกิดความทุกข์เกิดกิเลส เกิดสังโยชน์นั่นเอง เกิดเจ็ดครั้งเกิดเจ็ดชาติก็คือเกิดสังโยชน์ โดยเฉพาะเกิดกามราคะ เกิดปฏิฆะ เจ็ดครั้งเจ็ดหนเจ็ดชาติ คำว่าชาติเนี่ยแปลว่าเกิด ฉะนั้นคำว่าเกิดเจ็ดชาติตามหลักของพุทธศาสนา ก็คือเกิดในภาษาธรรม ไม่ใช่เกิดทางร่างกาย แต่หมายถึงเกิดสังโยชน์เกิดขึ้นมาในทางจิตใจ เกิดกามราคะ ประมาณเจ็ดครั้งเจ็ดชาติ เกิดปฏิฆะ ประมาณเจ็ดครั้งเจ็ดชาติ